พาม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 
ขายออกหรือยังเอ่ย ไอเจมอยากได้ เซ็ตละสี่หมื่น มีใครใจดีแถวนี้ซื้อให้ไหมแม่งซื้อมอไซค์ได้หนึ่งคันอะเซ็ตที่เขาใส่ <laughs> พออีหินเกิดรอจังหวะมันทุบ จังหวะไม่ยากหรอกไปเข้าเวรจริงครับจานเศษตังร้องเลยตัวเองเล่นไม่เป็น ไว้ก่อนเลยเล่นเป็นอยู่หาว่าแป๊บหนึ่งก็หมิ่นนะจานเพ้นหมิ่นนะ หมิ่นนะมิกงมิโกะไอ้หมิ่นหมิ่นหมิ่นไอ้เจมจัดเลยนะดูรอดูเลย มาดิ เวลาดีอ่ะ เวลาดีสี่โมงเย็นอ่ะ ทุบที่น้องเนี่ย จังหวะมันได้ฮะเอาไว้ก่อนเลยน้อง เนี่ยอีสวน ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรของกูก่อนเดี๋ยวนึงนะ อ่ะแล้วแล้วถ้ามันกระโดดนี่เราต้องอีจังหวะไหนเนี่ยมันถึงมันถึงจะพอดีเนี่ย แล้วถ้ามันกระโดดเราต้องทำไงอ่ะคนดูมาละสอนกูเล่นก่อนเลยตอนนี้กูกำลังจะทำให้ซีโนบิราคาลง ไม่นะไอ้เหี้ยเซ็ตละเจ็ดแปดพันมันจะเหลือห้าพันไม่ได้ไว้ก่อนเลยน้อง ขายรีบขายให้ไวใครใครใครมีใครมีรีบรีบรีบขายเลยตอนนี้หมาเจมาละ เฮ้ยน้องเร็วๆหน่อยเออ ชูแขนขึ้นแล้วหมุนหมุน เนี่ยชูแขนขึ้นแล้วหมุนหมุนชูแขนขึ้นโบกไปมา มาว่ะมาว่ะ มาว่ะน้อง นี่อ่ะราคาดีราคาขึ้น ราคาขึ้นกี่โมงวะ เดี๋ยวนึงนะ ร้องสิคะร้องแล้วฮะร้องไปหลายทีแล้วนะ ติดดอยใช้ไปก่อน เช่า เช่าวอชิโน ไม่ติดเลยสี่หมื่น ไม่มีคนซื้อออกอาจารย์สี่หมื่น ใบบวก skill เท่าไหร่ตอนนี้แป๊บนึงนะครับจานใครๆที่สองรอก่อนนะ ใครที่ส่องในเกมรอก่อนนะเอาจริงนะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวสักสักครู่นะครับผม ตลกมาก กระโดด กระโดดทำใจโอ้กระโดดต้องทำใจจริงเหรอ ไม่ชอบเลยว่ะเวลาต้องทำใจกับเรื่องอะไรสักเรื่องอ่ะ มันแบบ เออมันดูไม่ดีอ่ะ เวลาที่ต้องทำใจกับใครสักคนอ่ะคือมันต้องทำใจจริงๆ จารย์เพ้นสอนเหรอ จารย์เพ้นสอนให้เจมเหรอ ตลกมากกระโดดทำใจไม่มีไม่มีจังหวะในหัวใจก็ว่าอยู่สาวไม่ติด ใครบอกว่าสาวไม่ติดนินิโกะเนี่ยไอ้เจมเอาคอสมิกลงกับเฟียก่อนเดี๋ยวจะเอาคอสมิกลงไอ้เจมทำคอสมิกดีกว่า